ดีจ้า สวัสดีทุกทุกคน สวัสดีพี่น้องป้องปาย สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ มาค่ะ ทุกคน อีคังคากมันดีดค่ะ นะ มีคนเขาไปเม้นนะ เรื่องไอ้ลูกมันไปวาดภาพในกำแพงนะ เฮ้ย อีโคก ถ้ามึงจะล้างกำแพงอ่ะ เฮ้ย ไหนมึงบอกว่ามันจะไม่ล้าง ไอ้สามชั่วโมงที่แล้วที่มึงแดกมาม่า มึงบอกมึงจะไม่ล้างไง ฮะ ไอ้กำแพงอ่ะ อีควาย ก็เนี่ยแหละ ผลของการที่มึงไม่สอนลูกมึงไงผลของการที่มึงไม่สอนลูกมึงนะ มึงอย่ามาพูดเลยว่าเด็กน้อย ลูกมึงห้าขวบแล้ว ลูกมึงจะมีหมอยอยู่แล้วนะ สอนได้ เวลาลูกมึงอยู่บ้านเนี่ย มึงอยู่กับอีเตี้ยเนี่ย อยู่บ้านมึงเนี่ย อยู่ที่ลาวเนี่ย ฮะ มึงทำอะไร มึงแดกแล้วก็นอน ฮะ ลูกอยู่กับมึงอ่ะ ทำไมมึงไม่บอกไม่สอน เวลานะมึง เวลามันว่ามึงก็ต้องบอกสอน ฮะ อันเนี้ยมึงไม่ได้บอกสอน เพราะมึงแดกแล้วก็นอนไง อีส้นตีนนะ จะล้างกำแพงอ่ะ ทำไมต้องมาประชดประชัน ฮะ มึงจะประชดประชันเพื่อ ฮะ ไหนมึงบอกไม่ล้างไง ฮะ แล้วมาเท่านี้คลิปถัดไปทำไม หยิบ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกอะไร หยิบกำมังใส่แฟบมาล้างนะ ล้างก็ประชดประชันทุกคนนะ สันดานอีโคกเนี่ยนะ อีสันดาน อีขังคากนะ มึงล้าง ล้างกำแพง มึงประชดประชัน ก็มันสมควรแล้ว มึงไม่บอกไม่สอนลูกมึงนะ เนี่ยกรรมมันคือการกระทำ กรรมมันกำลังทำงานพวกมึงนะ บวกกับอะไร บวกกับเรียกปากมึงไง ปากมึงวอนหาเรื่องไง แล้วมึงมาพูดว่า ไอ้คนที่มาบอกว่า เอาเวลาไปสอนลูกอ่ะ มึงเอาเวลาไปสอนมึงก่อนไหม อีโคก มึงไม่ต้องมา มึงไม่ต้องมาย้อนสอนบอกเขาหรอกนะ เขาทุกคนเนี่ยที่เขาจ่อมึงเนี่ยนะ เขาก็เขาจ่อมึงเนี่ยเขาทำของเขาเรียบร้อยหมดแล้วนะ ครอบครัวเขาดูแลพ่อแม่เขาหมดทุกอย่างแล้ว แต่มึงอ่ะหาแดกในทาง YouTube นะ มึง มึงหวัง มึงหวังยอดวิว แต่มึงไม่เคยง้อ ไม่เคย มึงไม่เคยปรับนิสัยและสันดานมึงไง อีส้นตีนนะ มึงทำประชดประชันนะ ไอ้คลิปที่นั่งแดกมาม่าทำมาม่าแดก กูไม่ล้าง กูไม่ล้าง กูให้เจ้าของล้าง กูไม่ทำ ใครอยากทำก็ทำนะ ผลสุดท้ายพอคลิปกลับถัดมาเป็นไง นั่งมาล้าง ต้องมานั่งล้างเป็นไง มึงเห็นพฤติกรรมหรือยัง ก็ลูกมึงไม่ปกติไงฮะ เพราะเขาฮะ และ แล้วทำไมคะทุกคน ไอ้คลิปที่มันล้างกำแพงอ่ะ ไอ้ที่ตอบยาวๆน่ะ ไอ้แมงดาตอบนะ อีโคกไม่สามารถที่จะตอบเม้นยาวๆได้นะ ไอ้หน้านอแต๊ดเขาตอบนะ ไอ้แมงดา ไอ้ส้นตีนนะ มึงอย่า มึงอย่าตอบแบบว่าเหมือนอีโคกตอบนะ มึงก็บอก เอฟ ซี ไปซิว่ามึงตอบ ไอ้แมงดา ไอ้หน้านอแต๊ด ไอ้บักกุขีนะ แหม เออ มึง มึงเอาเวลา เออ มึง มึงมาเสือกเรื่องของกูทำไม ฮะ กูจะวาดก็บ้านของน้องกู ก็ใช่ แต่มึงถ่ายคลิปหาแดก คนดูเขาก็ต้องดูภาพมุมกว้าง เขาก็ต้องดูหมดทุกอย่าง เวลามึงถ่ายคลิปอะเขาก็ต้องดู เขาถึงบอกว่าเวลาทำคลิป ก่อนมึงจะลงคลิป ก่อนมึงจะถ่ายคลิป มึงต้องดูความเรียบร้อย ไม่ใช่มึงถ่ายอีเละเคะคะ เห็นกำพงกำแพง เขาเห็นพฤติกรรมพวกมึงไง ว่าพวกมึงมันขี้เกียจนะ ไอการมึงจะล้างหรือไม่ล้าง ก็ช่างหัวปอดพวกมึงนะแต่การกระทำที่มึงทำเนี่ยคือมึงเขาเรียกว่าประชดประชันแดกดันนะสู้มึงไม่ต้องทำดีกว่านะเอาเวลามึงอะนะไปบอกลูกมึงนะไหนอะสมุดวาดเขียนปากกงปากกากูเห็นซื้อทุกแมตช์มาทุกทุกครั้งไม่ใช่เหรอเวลาเข้าเข้าเซเว่นอะเซเว่นก็อยู่แถวบ้านมึงแล้วไม่ใช่เหรอฮะไปเซเว่นทีไรลูกมึงก็หยิบปากกาหยิบนู่นหยิบนี่ตลอดไม่ใช่เหรอทำไมมึงไม่ให้มันไม่ให้มันวาดมึงบอกว่าซื้อเอ่ออะไรที่ลูกอยากได้ซื้อให้หมดมึงซื้อให้มันจริงแต่มึงไม่ได้สนใจที่จะสอนบอกมันว่าอันนี้ไม่ต้องเขียนอันนี้ห้ามเขียนนะเขียนในนี้นะมึงไม่สอนไงมึงซื้อก็เลยเลยตามเลยไงมึงใช้เงินสอนลูกมึงไงอีส้นตีนมึงเข้าใจไหมนะอีหมอย้อนสอนมึงเข้าใจไหมฮะอีส้นตีนเอาเวลาไปโกนขโมยมึงก่อนไหมนะเอาเวลาไปสาดหนังหัวเชื้อราแดกของมึงก่อนไหมอีปากพ้อยนะอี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  อีเขาเรียกอะไรอะไรก็เออถ้ากูมีเงินนะทุกคนมันล้างกำแพงไปด้วยนะที่ลูกมันวาดบ้านอีเตี้ยรอบบ้านนะอ่ะถ้ากูมีเงินนะกูพอใจหรือยังพอใจหรือยังกูล้างเนี่ยพอใจหรือยังเนี่ยถ้ากูถูกหวยนะกูจะปลูกแม่งใหม่เลยมึงอย่าหวังคนบาปอย่างมึงอ่ะไม่ข้างบนอ่ะเทวดาฟ้าดินเนี่ยเขาไม่ให้มึงถูกหรอกรางวัลที่หนึ่งอ่ะเขาให้มึงแค่แดกนะเขาให้แค่แดกหลังจากนั้นอ่ะเวรกรรมจะตามทันมึงนะแม่มึงก็นอนทางกีดูแต่ YouTube นะดูแต่หนังไม่บอกไม่สอนนะอีนี่ก็สาดน้ำทุกคนมันสาดน้ำลาดกำแพงที่อีเอ่ออีลิงมันไปวาดห้องเอ่อหน้าห้องอีหมอยแล้วคิดเอาหมาหมาอีคำขี้อ่ะหมาลูกอ่อนอ่ะอยู่ใต้แคร่อีโคกไม่สนใจอีโคกไม่ได้ไม่ไม่ทันลื้ออะไรออกอีโคกสาดเลยแล้วหมาอีคำขี้อยู่ข้างล่างอ่ะดูดูแม่งเนี่ยแม่งจังไรไหมล่ะอีโคกอ่ะแม่งจังไรไหมล่ะอีนี่มันมักง่ายมันทำประชดประชันกูว่านะถ้ามึงทำแบบเนี้ยมึงอย่าทำเลยอีเหี้ยนะมึงอย่าทำมึงเห็นหรือยังถ้ามึงไม่บอกไม่สอนลูกมึงลูกมึงก็วาด วาดเละเทะเต็มไปหมดนะแล้วมึงก็นะมึงมึงอย่ามึงมึงเป็นคนที่ประชดประชันมันเป็นคนที่ตอบเม้นไม่ได้ทุกคนเม้นคอมเมนต์เวลา เอฟ ซี เม้นไปแล้วมันตอบเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ตอบไม่ใช่มันตอบนะตอบยาวๆอีโคกตอบได้คำเดียวขอบคุณนะหรือหรือว่าด่าหรือว่าบล็อกนะด่าคำสั้นๆนะส่วนมากอีโคกจะบล็อกแต่ถ้าไม่บล็อกแล้วตอบยาวๆไอ้หน้าหนอแต๊ดเขาบล็อกเขาเขาพิมพ์เขาเม้นตอบนะไอ้แมงดาไอ้เหี้ยนะ ไม่มีใครเขากดไลค์ไม่มีใครเขากดดูโฆษณาเอ่อหรือว่าดูโฆษณาให้มึงหรอกไอ้เหี้ยนะถ้ามึงตอบหมาหมาตอบส้นตีนอย่างเงี้ยเขาก็รู้ว่าเป็นมึงนะไอ้ไอ้แมงดาไอ้ขี้เกียจนะไอ้สร้างภาพนะไอ้ไอ้เขียนบทนะมึงเขียนบทนานไหมฮะไอ้เหี้ยทำเป็นผัวที่ดีทำงานบงงานบ้านนะมึงสองตัวแม่งก็ขี้เกียจพอๆกันนะ การที่มึงจะมานั่งล้างกำแพงโชว์ เอฟ ซี ประชดประชันนะมันไม่ได้เกิดให้มึงไม่ได้ก่อเกิดให้มึงดูดีด้วยซ้ำนะมันจะทำให้มึงอะตกต่ำแล้ววิวมึงก็จะตกอีกตกอีกมึงก็ใจไหมอีอีขาเบียดนะเอาเวลาเนี่ยนะไปนั่งสอนลูกนะลูกไม่ได้ไปโรงเรียนเป็นอาทิตย์เนี่ยทำไมมึงไม่รื้อฟื้นแล้วสอนให้มันอ่านเขียนเวลาจะทำคอนเทนต์อยู่บ้านโนนนะโอ้ยกอไก่ฮอนกคู่สอนตัวสอนแบบนู้นแบบนี้แต่มาอยู่นี่ทำอะไรไม่ทำเหี้ยอะไรเลยนะแล้วพออีเตี้ยไปซื้อของกลับมานี่เนี่ยกูบุญข้าวสารเดี๋ยวกูจะด่าเดี๋ยวกูจะทำข้าวสารแล้วกูจะใส่ชื่อด่าแม่เออไอ้ที่มึงจะได้บุญมึงก็จะได้บาปเพราะมึงคนบาปไงมึงไม่ต้องมาบอกมาสอนเพราะมึงไม่เคยเห็นพวกกูไงมึงไม่เคยเห็น เอฟ ซี มึงพูดเองนะมึงพูดเองนะว่ามึงไม่รู้จัก เอฟ ซี ก็ใช่ไงแต่พวกกูเนี่ยที่จอบมึงเนี่ยกูรู้จักสันดานพวกมึงนะกูรู้จักสันดานพวกมึงนะบอกอีคำขี้ด้วยอย่าสอดอย่าเสือดนะเอาเวลาไปรักษาหน้าข้างหน้าลายๆของมึงก่อนไหมฮะไปดูแลไปดูแลหมามึงก่อนไหมอีคำขี้มึงอย่าสอดอย่าเสือกอีเหี้ยนะไม่มีจะแดกเนี่ยมามานั่งสอยสอยควายนะมึงอะนะก่อนหน้านี้มึงก็เอาน้องมึงมาสาวไส้ไม่ให้เหรออีคำขี้ไม่อยากจะจัดมันทุกคนปล่อยมันไปอีคำขี้อะนะส่วนอีคกเนี่ยนะมึงนะไอการที่มึงอะนะมึงบอกว่าไงเออ เนี่ยถ้าไปบ้านคนอื่นน่ะมาวาดภาพอย่างเงี้ยหมายถึงว่าลูกมันอะไปวาดแบบเนี้ย เขาจะว่าเอาอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าไปวาดถ้าไปวาดบ้านคนอื่นน่ะ มันน่าเกลียดอย่างเงี้ยมันก็บอกว่าโอ๊ยกูไม่ไปอยู่แล้วบ้านคนอื่นอีโคกมึงถามบ้านคนอื่นหรือยังว่าเขาต้อนรับมึงไหมมึงก็ไปแต่บ้านโคตรมึงไงบ้านญาติมึงไงแค่บ้านอีอ่างมึงจะไปบ้านใครฮะมึงไปลาวมึงจะไปบ้านใครมึงก็อยู่สังคมแคบๆนะปากพ่อยๆอย่างเงี้ยมึงเข้ากับใครไม่ได้หรอกนะลูกอีกระตกเอิดมันยังกลัวมึงเลยมันยังมันไม่ได้กลัวหรอกมันเกลียดเสียงมึงอีแปดหลอดมึงเข้าใจไหมมึงอะใช้เสียงเป็นใหญ่นะถ้าเอาจริงๆเนี่ยนะวิ่งหางจุกตูดนะมึงบอกว่าใครจะมาตีมึงลูกมึง เอ่อมาสิกูจะตบให้มันบอกอ้าวอีโคกถ้ามึงก็มึงก็ลองดูเซถ้ามึงอยู่เมืองไทยแล้วลูกมึงไปทำไม่ดีไม่ร้ายหรือว่าไปทำอะไรไม่ดีเขาตีลูกมึง มึงก็ไม่มีสิทธินะหมายถึงว่าถ้าบอกมึงแล้วแล้วมึงไม่จัดการเขาก็มีสิทธิ์ได้ถ้าลูกมึงไปทำอะไรไม่ดีถูกไหมทุกคนนะมึงจะมึงไม่สอนลูกมึงไงต่อไปนะกูบอกได้เลยนะลูกมึงนะมึงเอาไม่อยู่กูจะบอกให้มึงจะเอาไม่อยู่นะขี้ค้านมึงจะโดนมันจิกหัวแล้วสับเอ่อเอ่อใช้มึงนะ ใช้มึงต่างๆนานานะมึงเป็นคนที่อะไรก็ได้ยอมลูกอะไรก็ได้ยอมลูกนะเนี่ยแหละเขาเรียกว่าพ่อแม่รังแกฉันนะเนี่ยแหละเขาเรียกว่าทำตัวเป็นเอ่อเหมือนน้ำเต็มแก้วนะไม่รับรู้ไม่บอกไม่สอนไม่เหี้ยอะไรเลยนะลูกมึงอะนะกูว่าไม่ต้องไปเรียนนะเรียนสอนอยู่ในกำแพงอะดีที่สุดนะลูกมึงอนาคตอะอยู่ที่กำแพงนะมันถนัดกับด้านวาดรูปอย่างเดียวกูว่านะเรียนหนังสือคงไม่ได้ไปไกลหรอกเพราะอะไรเพราะมึงสองคน ไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องการศึกษานะถ้ามึงคิดถ้ามึงกับไอ้เป๋มันให้ความสำคัญกูนะคนเป็นพ่อเป็นแม่เขาต้องให้ลูกเรียนอันดับหนึ่งไม่ใช่เอาธุระตัวตัวเอง สำคัญสุดถูกไหมคะทุกคนมึงต้องให้ความสำคัญกับลูกแต่มึงไม่ได้ให้ความสำคัญเลยนะเอาธุระเอาความสุขของตัวเองเป็นใหญ่นะลูกกูจะขาดยังไงหรือยังไงกระช่างหัวแม่งมึงใช่ไหมไหนเมื่อวานมึงบอกว่ามึงกลับลาวไม่ได้ฮะมึงกลับลาวไม่ได้กูถามหน่อยแล้วเมื่อวานมึงพูดว่าผัวมึงจะมารับวันนี้ไหนล่ะฮะไอแมงดายังนั่งแดกอยู่ที่บ้านอยู่เลยอ่ะฮะมารับอะไรทุกคนไปเชื่อมันไม่ได้อีนี่มันตอแหลนะมึงอะตอแหลพูดเหี้ยพูดอะไรออกมาไม่มีใครก็เชื่อมึงแล้วนะอีควายนะ เอฟ ซี มึงอะจะลดน้อยถอยลงมีแต่คำติชมนะใครที่เข้าไปดูหรือใครกดติดตามมันหรือหรือกดเข้าไปดูแล้วกรุณากดรายงานนะจ๊ะกดรายงานมันด้วยนะจ๊ะกดรายงานช่องมันนะคะกดรายงานช่องมันน่ะดีค่ะกดทั้งรายงานช่องมันกดทั้งรายงานคลิปแต่ละคลิปที่มันออกมาปากหมาปากเสียนะคะนะทั้งแม่มันทั้งน้องมันกดไปเลยจ้ะพี่น้องกดไปเลยนะจ๊ะนะสันดานปากหมาสันดานสันดานเอ่อเขาเรียกว่าสันดานไม่เปลี่ยนแปลงนะปากหมาปากพ่อยประชดประชันด่า F ตรง เอฟ ซี นะหาแดกกูไม่ทำแล้วกูไม่ซื้อเฮียอะไรมาทำแล้วกูตั้งกล้องแล้วกูก็พูดพูดพูดเปล่าเปล่าไปสิบนาทีนะแล้วก็ดูคลิปกันดูนะดูคลิปเอ่อดูดูเอ่อดูกล้องให้หน่อยหมดเวลายังหมดเวลายังกี่นาทีแล้วกี่นาทีแล้วเนี่ยทุกคนมักง่ายไหมมักง่ายไหมเขาเรียกว่าไม่มีใจในการทำคลิปไงกูทำขอไปทีนะไอ้ให้มึงทำข้าวสากหรือข้าวอะไรทำบุญอ่ะมึงก็ไม่ได้กันหรอกเพราะว่าสันดานพวกมึงอ่ะมันทำมันทำก็แค่ทำ แค่ประเพณีที่เขาทำกันนะมันไม่ได้ทำด้วยใจไงเออปากหมาปากพ่ออย่างเงี้ยนะทำไปก็เท่านั้นอ่ะพวกมึงอ่ะนะเงินเป็นใหญ่อะไรก็ก็รอถูกหวยให้กูถูกหวยก่อนให้กูรวยก่อนกูจะทำไอ้นั่นกูจะทำไอ้นี่รอไปเหอะอีเหี้ยชาติหน้านะ ก่อนมึงจะถูกหวยเอาเงินไปเฉ่งหนี้เขาก่อนนะและไอ้หนี้ที่เขายืมมึงอะนะร้อยสองร้อยมึงไม่ต้องมาทวงเขาหรอกอีเหี้ยไปทวงกันหลังไมค์นู่นอีส้นตีนแหม ทีร้อยสองร้อยทำเป็นทวงนะอ่ะมึงไปทวงนู่นมึงโทรไปด่าเขาเลยมึงอะเหรอกลัวโดนเขาด่ากูไม่เชื่อปากหมาอย่างมึงอะเหรอมึงจะปล่อยให้เขาด่าอีส้นตีนนะมึงพูดอะไรมาไม่มีใครก็เชื่อมึงหรอกนะอีอีอีขาเบียดนะอีหัวมันนะอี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 หน้าปุนะอีนมยานดูแม่งยืนเด็นมไปตั้งหน้าตูดไปข้างหลังขาก็เบียดเป็นไง กี่ก็เดินโหยนะเป็นไงน้ำมือมึงอาบยังอีเหี้ยมานั่งปากเหม็นนะล้างอ่ะตั้งใจล้างไม่ใช่ว่าล้างเอาน้ำสาดสาดสาดถูแงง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 อีส้นตีนนะมึงล้างไปเหอะตลอดชีวิตตรงจนลูกมึงอะโตจนมีหมอยจนมีลูกมีหลานนั่นแหละลูกมึงก็วาดไปทั่วแหละนี่นะถ้าลูกมึงชอบวาดอย่างเงี้ยว่างๆไปวาดที่กำแพงโบสถ์ใหญ่ๆโน่นอย่างนั้นอ่ะมีคุณค่ากว่ามีประโยชน์กว่านะ ถ้ามันชอบวาดจับมันไปวัดเลยให้มันวาดเออไปเรียนเลยอีเหี้ยถ้าไม่สนใจเรื่องเรียนนะอีส้นตีนนะเถียงข้างๆครูประชดประชันเก่งอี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 ลูกอีหมอยนะอีอีหมอยอีโกนนะอีอีอีอะไรอีอีลูกแม่ไม่รักอีขี้ขโมยนะอีอีสร้างภาพนะอีสร้างภาพสิบนาทีอีอีอีขโมยย้อนสอนนะไปโกนขนขโมยมึงก่อนไหมอีเหี้ยมันจะแทงรูจมูกมึงอยู่แล้วมันจะย้อนสอนขึ้นหน้ามึงอยู่แล้วอีเหี้ยนะไม่รู้ว่าขนจมูกหรือว่าขนขโมยมึงนะควายไปก่อนนะจ๊ะ ผิดพลาดประการใดขออภัยนะจ๊ะถ้าหยาบคายก็ขอผ่านได้นะจ๊ะสวัสดีจ้า